สวัสดีจ้าพี่น้องต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจ้าเป็นจังได๋พี่น้องสบายดีหรือเปล่า วันนี้ไม่ได้พามากินมาเที่ยวหรือว่าไม่ได้ทำอะไรนะพี่น้องเด้อแต่ว่าจะพามาดูอัปเดตสวนดอกไม้หลังบ้านปลูกผักที่ อะไรนะเขาเรียกว่า ทาราสก็คือระเบียงบ้านพี่น้องจ๋าน้ำมันนี่จะพามาเบิงเนาะค่อยปลูกสตรอเบอรี่นะทุกคนจ๋าเนี่ยดอกไม้สวยไหมข้างหลังดอกไม้สีชมพู อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้สวยๆพี่น้องพามาเบิงดอกไม้ ก่อนอื่นก็จะพามาดูสตรอเบอรี่ค่อย พี่น้องจ๋านี่สตรอเบอรี่ข่อย เป็นตาแซ่บบ่ใครอยากกินนำเนี่ย <laughs> ที่ไปเก็บมาเนี่ยมันลูกใหญ่ลูกโตนะพี่น้องจ๋าแต่ทำไมปลูกแล้วมันลูกเล็กลูกเล็กนิดเดียวเนี่ยสตรอเบอรี่ข่อยมันหลายมันทั้งไต่ทั้งในทั้งใน ไม่หน่วยข้างในเยอะแยะมันยังไม่แดงนะเดี๋ยวจะลองซิมลูกนี้ให้ดูว่ามันจะ แดงมันจะแซ่บแล้วมันสุกนานแล้วกลัวนกจะมาขโมย กินของค่อยพี่น้องจ๋า นะ นี่เห็นไหม มันเป็นแบบนี้นะนี่ดูดิ เนี่ย ก็หวานดีอยู่นะ แต่ว่า หวานพี่น้องมื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีเด้อ หวานนะแต่ว่า มันลูกเล็ก เราจะรู้ได้ยังไงว่าทำไมมันถึงลูกเล็ก ทำไมมันถึงลูกเล็กสภาพดินมันเป็นยังไงเราจะมาดูสภาพดินกัน แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ เนี่ยคอยปลูกดอก อันนี้สวยเนาะ อันนี้ก็คือเป็นดอกสตรอเบอรี่ป่า กำลังเป็นลูกเลยเห็นไหม แต่มันยังไม่โตมาก แล้วก็ ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้สวยบ่พี่น้อง นี่พามาเบิ่งดอกไม้เดี๋ยวจ้ะ แล้วก็ ปลูกดอกอันนี้เขาเรียกดอกอะไรดาวกระจายดาวเรืองดาวอะไรไม่รู้ นะแล้วก็ดอกอันนี้แล้วก็ดอก ป๊อปปี้ป๊อปปี้บ่ทันได้เป็นดอกเดี๋ยวจะให้ดูลูกฟิกพี่น้องจ๋านี่ ลูกฟิก ลูกฟิกข่อยตอนที่ มันกำลังเป็นติดลูกเนาะ มันหิมะมันตกจำได้ปะ หวังว่าคงสิจำได้นะพี่น้องนะลูกต้นเล็กแค่เนี้ยมันก็เป็นลูกแล้วนะเห็นป่ะพี่น้อง นะเอามาดูมาให้ดู ต้นเล็กซำนี้มันก็เป็นลูกพอดีตอนที่มันเป็นลูกน่ะนะจำได้บ่คลิปที่ฝนมันตกพี่น้อง ฝนมันตกแล้วก็หิมะมันตกหิมะมันตกใส่มันร่วงหมดเลย ปกติแล้วมันไม่น่าจะร่วงนะแต่มันก็ร่วงเนาะพี่น้อง และที่อยากจะเสนอมาก็คือพริกจ้ะพี่น้องจ๋าพริกที่ค่อยไปซื้อมาจากร้านนั่นน่ะพี่น้องเห็นไหม เขาเริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะเห็นไหม นี่มันอาจจะไม่ดกมากเหมือนเขาแต่ ก็โอเคอ่ะเห็นไหม มันก็ติดตาดอกแต่มันก็โอเค นะนี่คือความสุขเล็กๆมาส่องเสมอเสมอพี่น้องจ๋า ปกติแล้วปลูกมันไม่ได้นะเพราะว่าปลูกเนี่ย มันจะมีเพี้ยขาวลงมาแล้วจะมาสอนทีกำจัดเพี้ยขาวนะที่เมืองไทยเขาจะใช้พริก ผสมกับน้ำเนาะแล้วก็ฉีดแต่ว่าค่อยจะใช้สูตรที่มันพริกมันแพงพี่น้องจ๋าอยู่เมืองนอกพริกมันแพง เขาก็ต้องเอาไข่เอาอย่างมาใส่เขาก็ต้องหาวิธีเดี๋ยวตอนหน้าค่อยจะมาบอกว่าค่อยใช้สูตรอะไรของค่อยนะ ที่ไม่ให้เพี้ยมันลงถ้าเพี้ยมันลงใบมันจะหงิกจะงอแบบเนี้ยพี่น้อง ค่อยก็ลองมาสีดเบิ่งไปสืบไปเสาะภาษาพวกฝรั่งเขาเฮ็ดจังไดเนาะ เนี่ย อันนี้เป็นดอกไม้ที่กินได้มันเริ่มเป็นดอกแล้วนะดอกมันอยู่ไหนไม่รู้นี่เด้ นี่เด้ดอกมันเริ่มออกเนี่ยอันนี้อีกต้นนึงพี่น้องเห็นบ่ ปลูกไว้3ต้นไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าคงจะได้กินอยู่มั้งเนี่ยมันเป็นดอกแล้วนะ ทุกคนได้เห็นไหม นี่จ้ะ มันน่าจะเป็นดอกแล้วนะเพราะว่า มันน่าจะได้กินแล้วนะเห็นไหม เนี่ย ต้นตอนแรกนะทุกคนนะค่อยจะหักยอดมันออกนะ เขาบอกว่าให้หักยอดมันออกเพราะว่า ถ้าหักยอดมันออกแล้วมันจะดีก็คือมันจะแตกหน่อออกมาแต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยต้นใบโหระพาเนี่ยมันเป็นดอกหมดแล้วนะตัดกินจนมันเป็นดอกหมดแล้วนะทุกคนนะอันนี้ก็คือน้ำหมักค่อยนะน้ำหมักค่อยก็คือน้ำหมักก็ผักสีเขียว ส่วนมากจะเป็นกล้วยนะทุกคนหมักลงไป ผักสีเขียวหรือว่าที่เรากินเสร็จแล้วนะแล้วก็หั่นแล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้พวกไข่พวกอะไรก็ใส่ นะ แล้วก็หั่นใบ เปลือกกล้วยเปลือกอะไรก็หั่นลงไปได้พี่น้องเด้อ แล้วก็จะมีไอเนี้ยเจ้า ต้นหอมเนี่ยเขาไม่มันเป็นต้นหอมที่ไม่เป็นหัวนะมันจะเป็นแค่ต้นที่ มันจะเป็นแค่ต้นที่แบบ กินแต่ใบมันอ่ะพี่น้องแล้วก็นี่จะเป็น ต้นมิ้นท์เนาะคือต้นอะไรนะ ต้นอะไรไม่รู้ ต้น คือบอก ต้นหอมหอมเหือดอ่ะบอกไป นะเราจะมาดูกันดีกว่าว่าสตรอเบอรี่ค่อยเนี่ย ทำไมลูกมันไม่เยอะนะเพราะว่าค่อยไปซื้ออันนั้นมาทุกคนจ๋า ค่อยไปซื้ออันนี้มานี่ก็คือเครื่องตรวจเครื่องวัดนะทุกคนนี่ เครื่องวัดเด้อ ต้นสตรอเบอรี่ค่อยไปเช็คแล้วว่าคนที่เขาปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยเขาจะรู้นะอันนี้ก็คือเครื่องวัดค่า HP พี่น้องจ๋า นะแล้วค่อยจะวัดดูว่าค่า HP มันเท่าไหร่ โดยปกติส่วนมากนี่ค่า HP มันจะอยู่ที่7เด้อพี่น้องเด้อ มันจะอยู่ที่6ถึง7อันนี้ก็คือ ค่า HP สำหรับปลูกผักต่างๆเนี่ยคือค่ากรดค่าด่างเนาะค่า HP ขออภัยนะเราก็จะเสียบลงไปอย่างนี้เลยไม่ต้องใช้ฐานใช้อะไรนะ ก็คือเสียบลงไปเลย แล้วก็เราจะได้รู้ว่าดินของเราเนี่ยมีค่า HP เท่าไหร่ เสียบลงไปเห็นไหม เสียบลงไปแล้วมันก็จะขึ้นมามันก็จะค่อยๆขึ้นมาเดี๋ยว แต่ถ้ามันขึ้นมาเมื่อไหร่เราค่อยก็จะบอกก็แล้วกันนะทุกคนนะ แต่ว่าค่อยรู้สึกว่าค่า HP ของค่อยเนี่ยมัน เริ่มมันสูงไปนิดนึงสำหรับต้นสตรอเบอรี่นะ ค่า HP ของต้นสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 แต่ของค่อยมันอยู่ที่เลข 7 เห็นไหม อยู่ที่เลข 7 ก็คือมันพอดีสำหรับการปลูกพริกปลูกอะไร แต่สตรอเบอรี่มันต้องการค่า HP ที่น้อยลงพี่น้องจ๋าเนาะเอามาฝากกันเด้อ ค่า HP มันจะต้องน้อยกว่า ที่เล่าให้ฟังเนาะ ถ้ามัน 7เนี่ยแค่ขีดเดียวแค่ 6.5 ถึง 6.6 6.7 6.8 6.9 หรือว่า 7 เนี่ยมันก็จะทำให้ลูกมันเล็กแต่มันก็ยังสวยอยู่นะ เห็นปะ มันก็สวยนะมันก็สวยมันก็ติดลูกเยอะอยู่นะ เพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งการปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยนะทุกคนนะ การปลูกสตรอเบอรี่เนี่ย ปลูกเนี่ยปีแรกเนี่ยเขาให้เด็ดมันออกเด็ดดอกมันออกเด็ดช่อดอกมันอย่างเงี้ยพี่น้อง ปีแรกก็ให้เด็ดช่อดอกทิ้งหมดเลย นะ สูตรของพลังเขาเด้อแต่ว่าของแต่อันนี้มันเห็นไหมมันเป็นลูกขึ้นเยอะเลย เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวถ้ามันเป็นลูกจะได้กินหรือเปล่าแต่ว่าจะไปเก็บที่สวนดีกว่าเพราะว่าไปเก็บที่สวนแล้วมันจะซั่วกว่าพี่น้องจ้ามันได้กินนอนอันนี้ก็ลองปลูกเพราะว่าปีที่แล้วไปลงไปปลูกที่ดินอันนั้นนะ พอลงไปปลูกที่ดินนั่นเราไม่ได้ไปดูแลน่ะมันก็เลยไม่เป็นลูกให้เราว่าหรือว่าถ้าเป็นลูกแล้วมันนกมันกินอ่ะเราก็เลยแบบว่า เดี๋ยวรอให้มันแดงนิดนึง นะทุกคนมันยังแดงๆมันยังออกส้มๆอยู่นะ เรามาดูกันว่าค่า HP มันเท่าไหร่เห็นไหมค่า HP มัน7กว่านู่นน่ะพี่น้องเห็นไหม มัน7กว่าเพราะฉะนั้นก็ค่า HP 7กว่าก็วิธีการแก้ก็แก้ง่ายๆก็คือเอาน้ำอย่างก็น้ำ ถ้าน้ำมันเป็นด่างเนี่ย รากของมันเนี่ยจะดูดซึมพวกปุ๋ยพวกอะไรลงไป สู่ต้นไม่ได้ดีเท่าไหร่นะถ้ามันเป็นกรดมันก็จะทำให้รากเน่านะถ้ามันเป็นด่างรากก็จะดูดซึมไม่ได้มันจะอยู่ที่7นี่เหมาะสำหรับการปลูกพริกปลูกอะไร7นี่เหมาะสุดแล้วสำหรับการปลูกผักใบเขียวเนาะแต่สำหรับสตรอเบอรี่เขาต้องการ 6.5 มันจะต้องได้ 6.5 ตรงๆเท่านั้นนะ จะให้ดีที่สุดก็คือปลูกในน้ำนะปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะทุกคนนะปลูกแบบไฮโดรโปนิกเนี่ยจะควบคุมได้อันนี้ก็ค่อยก็เอาดินจากข้างล่างนะมาปลูกพี่น้องจ๋า นี่ไงมีลูกเยอะเลยนะเห็นแต่ว่าขี้เหร่ขี้เหร่ก็ไม่ขี้เหร่มากนะ เนี่ยทุกคนนะ เนาะ นั่นแหละพี่น้องเอามาฝากกันเด้อ ก็คือ ค่า HP นี่สำคัญแล้วเราคลิปหน้าเนี่ยอ้อเดี๋ยวเกือบลืมให้ดูที่ค่อยเอาไปเอาอันนั้นมา ที่ใบอันนั้นน่ะใบ ดอกกระทือเทศน่ะเนาะ ใบต้นอะไรน่ะ ต้นที่มันคันๆนะพี่น้องจ๋าพอมันคันๆเสร็จแล้วเราก็เอามา แล้ว มันจะมีสารที่จะเร่งทำให้สตรอเบอรี่หรือว่าผักที่เป็น ที่เป็นลูกพวกพริกพวกอะไรเห็นไหมพวกพริกค่อยเนี่ยมันได้ดีนะก็มันก็เป็นลูกอยู่ดีแต่ว่าไอ้เจ้าสตรอเบอรี่มันจะต้องได้ 6.5 แต่ไอ้เจ้า พริกมันจะต้องการ7นะทุกคนนะเห็นไหม บักตำแยบักตำแยเอาคิดออกแล้วอันนะต้นตำแยฝรั่งนะเห็นไหมมันติดลูกเร็วมากเลยนะค่อยว่ามันเพิ่งเดือนพฤษภาเองทำไมมันติดลูกเร็วจังเลยติดดอกลูกหวังว่าคงจะติดนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอยใส่ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่นี่มี แมกนีเซียมเยอะนะก็ NPK เนาะ เราต้องรู้ค่าของ NPK ก็คือ N ไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะถ้าโพแทสเซียมมีเยอะก็จะทำให้ลูกเยอะแต่ว่าเราก็ต้องดูค่า HP ค่ากรดค่าด่างด้วยนะทุกคนนะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพามาดูว่าค่อยใส่ปุ๋ยอะไรเพื่อที่จะแบบว่า ใส่ปุ๋ยแล้วแบบว่า มันจะทำให้ปุ๋ยของเรามันจะทำให้ ไม่ใช่ปุ๋ยสิพวกยาฉีดเจ็ดที่เป็นแบบไบโอที่หาได้จากในครัวพี่น้องจ๋าหาได้จากในครัวเพราะว่าที่เมืองไทยเขาจะใช้ พริกแล้วก็ เส้นยาสูบเนาะที่บ้านที่เมืองเราเนี่ยที่เมืองนอกมันหาไม่ได้เราก็จะใช้ของในครัวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่น้องมื้อนี้มาแปลกๆได้พอเดียวเพิ่งเลิกงานมาหวังว่าพี่น้องคงจะสบายดีเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบายใครสนใจเขียนเข้ามาบอกหน่อยว่ามีสูตรอะไรเด็ดๆเด้อลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ